Timeline Channel
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ พบกันกับผมเช่นเคยนะเพื่อนนะกับ Timeline Channel นะครับ สำหรับวันนี้นะเพื่อนสำหรับคลิปนี้ผมจะพาเพื่อนมา ฝึกนะครับการเขียน shop นะเพื่อน shop คานคอดินนะครับหรือว่า shop งานฐานรากงานคานรับพื้นชั้นหนึ่งนะเพื่อนนะ ว่า มันต้องใส่รายละเอียดอะไรแบบไหนขนาดไหนนั่นเพื่อนมันถึงจะ พร้อมที่จะเป็น shop นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะเพื่อนเบื้องต้นผมไปนี่เลย เอาใหม่เลยนะเพื่อนหน้าใหม่เลย new เลยนะครับ Autocad นี่แหละคลิก Open นะครับ เสร็จแล้วหน้าต่างนี้เพื่อนจะใช้ไหมไม่ใช้ก็ปิดได้นะเพื่อนนี่ แต่ผมจะใช้นะครับ โอเคเบื้องต้นผมจะไปสร้างเพื่อนสร้าง grid line มาหนึ่งเส้นอ่าเอา grid line มาหนึ่งเส้นหลักๆเอาเส้นหลักมาก่อนเลยนั่นเพื่อนที่มันจะ นี่ก็คือเส้น grid line นั่นเองนั่นเพื่อนเลือก new นะครับก็พิมพ์ grid ก็พอนะเพื่อนสั้นๆเสร็จแล้วไปที่เดี๋ยวนะยืดกัน ไปที่เลือกสีผมเลือกสีที่มัน soft ๆนิดนึง นั่นเพื่อนจะได้ไม่บังตา คลิกโอเค เลือกสีเสร็จเลือกเส้น เส้นไม่มีเลือกไปโหลดมานั่นเพื่อนเส้นมีไปโหลดมานี่อยู่ที่นี่นะครับ เส้นไม่มีไปโหลดมาก็คืออย่างนี้นั่นเพื่อนเราเลือก เส้น ตอนนี้มันเป็น continue อยู่เป็นเส้น ต่อเนื่องอยู่ เลือกมาแล้วก็ไปที่โหลดถ้ามันไม่มีนะครับเราก็ไปเลือกที่ center นะครับ center จะมีอยู่ รู้สึกว่าจะมีสาม สามตัวให้เราเลือกนั่นเพื่อนก็ลองเลือกดูผมเลือกตัวนี้ผมเลือกตัว center สองนี่อ่ะ คลิกโอเค คลิกโอเคป้ายแล้วก็ตอนนี้เส้นเราเลือกตรงนี้เป็นเส้น center สองคลิกโอเค เสร็จแล้วเราสร้างเส้นดู ว่ามันประไหม มันไม่เป็นเส้นประนั่นเพื่อนมันเป็นเส้นปะเราก็ต้องไปแก้ที่ สเกลหรือว่าเราไปเปลี่ยนใหม่นะลองลองเปลี่ยนใหม่สิ เปลี่ยนเป็น เป็นโหลดมาอีก เลือก center เลือก center หนึ่ง นี่เพื่อน center หนึ่งตรงนี้ โอเค แล้วก็เลือกที่ center หนึ่งเลยเลือกโอเคนี่แล้วก็สร้างดู อ่าเดี๋ยว เบื้องต้นเช็คเช็คสเกลก่อนนั้นเพื่อนเดี๋ยวเช็คสเกลก่อน เช็คสเกล ว่าเช็ค unit เราใช้เท่าไหร่ อืมนี่ ได้โอเคเสร็จแล้วเราสร้างเส้น grid line ขึ้นมาเบื้องต้นผมจะ สร้าง คานคอดินนะครับบ้าน หลังหนึ่งนั่นเพื่อนนะเอาสักยกตัวอย่างสัก กว้างสัก อืมหกเมตรคูณหกเมตรอะไรประมาณนี้นั่นเพื่อน center center นะ เสาเก้าต้นอะไรประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ grid line ละ ตัวบ้านหกเมตร grid line ก็เราก็มีอย่างน้อยต้องแปดเมตรนั่นเพื่อนนั่นเพื่อนพิมพ์ L Enter ก็คือณตอนนี้นั่นเพื่อน เส้น layer เราที่เรา on อยู่เนี่ยมันเป็น layer grid line นะเห็นไหม grid ตัวนี้ grid line นะสีที่เราเลือก เส้น layer ก็เป็นตัวนี้เพื่อนเห็นไหม เพราะฉะนั้นเวลาเราเขียน เราก็เขียนได้เลย grid line แปดเมตรก็แปดจุดใส่ค่าเข้าไป enter นี่นั่นเพื่อน เส้น grid line นะครับเส้นปะมันห่างไปหรือเปล่าห่างไปแล้วก็ แก้นะครับ คลิกแล้วก็ พี อาร์ property นั่นเพื่อนแล้วก็ เปลี่ยนสเกลจากหนึ่งจุดก็เป็นจุดอ่าลองจุดห้า มันเล็กลง อืม โอเค ใกล้เคียงนั่นเพื่อน เสร็จแล้ว offset เส้นสามเมตรสามจุด ตรงนี้นั่นเพื่อน offset เดี๋ยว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  offset คือตัว ตัวตัวตัวนี้อ่า offset อ่าคลิกปุ๊บหรือว่าเพื่อนๆจะพิมพ์ O เคาะแป้นพิมพ์หนึ่งครั้งแล้วก็ใส่ค่าเข้าไปสามจุด ปุ่ม offset ไปไหนก็ได้สามเมตร นี่แล้วก็จะได้สามเมตรคูณสามเมตรเสร็จแล้วเส้นต่อไปแล้วก็ วาดมาแปดจุดเหมือนกัน นี่แล้ว สเกลแล้วก็ match พุบมันเข้าไปให้มัน สเกลเท่ากัน offset มาเท่ากันเพื่อนๆ สามจุดสาม เมตร สาม เมตร นะครับทีนี้ เดี๋ยวผมหาฐานรากอ้างอิงก่อน ฐานรากอ้างอิง พิมพ์ rectangle นั่นเพื่อนตัวนี้อ่า rectangle ตัวนี้ นะครับ ผมพิมพ์ อ่า อาร์ เอ ซี ก็คือคีย์ลัดของมันเองนะครับแล้วก็กด shift นั่นเพื่อนแล้วก็ ใส่หนึ่งจุด question mark หนึ่งจุดนะครับเข้าเป็นพิมพ์อันนี้เป็นฐานรากเอาไว้อ้างอิงนั่นเพื่อน เพราะว่าครั้งที่แล้วผมได้สอนทำไปแล้วนะครับฐานราก อ่า เสร็จแล้ว Copy เลยนะครับ Copy ไปเลย อ่า ให้มันครบ นี่การสร้างฐานรากต้องสร้างให้ครบนะครับ เสร็จแล้วนั่นเพื่อนเพื่อนจะไปที่ เอ็ม แอล ก็ได้ Multi Line นั่นเพื่อน Multi Line Multi Line เพื่อนเพื่อนจะสร้างเส้นคู่ก็ได้ อืม อืม เลขตัวหนึ่งคือเสา ครั้งก่อนเราเขียนเสาขนาดเท่าไหร่ สามสิบคูณสามสิบ เนาะ อ่ะ Rectangle เหมือนเดิม ไปสร้างเสาขึ้นมา Shift Add ทีนี้เป็นจุดสาม เป็นมาจุดสามนั่นเพื่อน เป็นลายเสา ใส่สีให้หน่อยก็เป็นสักเป็นสีอะไรดิ สีแดงอะ Move ให้เข้าตำแหน่ง นี่นะครับ Copy ไป สามจุด แล้วก็ หก จุด นี่เข้าตำแหน่งนะเพื่อน Copy ไปอีก Copy คือตัวนี้นั่นเพื่อน นี่ตัวนี้นะ ถ้าใครไม่รู้คีย์ลัด คีย์ลัดของเขาคือ ซี โอ เคาะแป้นพิมพ์นั่นเองนะเพื่อน อ่า พอเราได้เสาเสร็จแล้ว แล้วก็พร้อมที่จะเขียนคานแล้วล่ะนะครับสำหรับการเขียนคานนั้นเพื่อนก็มีอยู่หลายวิธีนะ ก็มีอยู่สองวิธีนี่แหละอะ เพื่อนๆจะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ อย่างเสามาชนเสา อ่า เดี๋ยวเบื้องต้นเปลี่ยน เปลี่ยน grid line ก่อน จริงๆ grid line เราสร้างทีหลังก็ได้นะเพื่อน เดี๋ยวเราสร้างทีหลังดีกว่านะครับ ผมมาเปลี่ยนมาใช้ layer ศูนย์ก่อน นี่ คือถ้าเราใช้ layer คานมันก็จะเป็นเส้นปะอย่างนี้นะเพื่อนตลอดนะครับ ผมก็เปลี่ยนมาใช้ layer ศูนย์ อันนี้ layer ศูนย์ layer layer อ้างอิงเดี๋ยวเรามาเขียน มาสร้าง layer ทีหลังนะครับ เพื่อนๆจะเขียนอย่างนี้ก็ได้คานแล้วก็ offset มาจุดสองคานหน้ายี่สิบอย่างนี้ก็ได้นั่นเพื่อน หรือว่าเพื่อนๆจะพิมพ์ เอ็ม แอล enter แล้วก็พิมพ์ W W ก็คือความกว้าง enter เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอา table bar ออกมาก่อน ผมก็ลืมๆนะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ เอ็ม แอล ส่วนมาก ก็ control เลขเก้าอืมกด control เลขเก้าพิมพ์ เอ็ม แอล ปุ่ม นี่มันก็จะมีอันนี้ตัวนี้ให้เราเลือก สงสัยให้เราเลือก อ่า scale พิมพ์ S หรือไป scale ค่าเรากว้าง ยี่สิบ ก็จุดสองนั่นเพื่อน enter จุดสอง จุดสอง เอาใหม่ เอ็ม แอล นั่นเพื่อนเพื่อนก็พิมพ์ เอ็ม แอล enter นะครับ แล้วก็เลือก อ่า อืม อ่า scale พิมพ์ S enter นะครับ จุดสองอืม จุดสองคานเราจุดสองใช่ไหมจุดสอง enter แล้วก็พิมพ์ J J ก็คือ justification ก็คือตำแหน่งเพื่อน enter เราจะเลือก top เลือก zero เลือก bottom <coughs> top ก็คือ เราอ่าสมมติผมเลือก top น่าจะถูกต้อง นี่ไง เห็นไหมถ้าเราเลือก top เลือก top ก็คือมุมเลือกจากมุมบนมามุมบนอย่างเงี้ยเพื่อน ถ้าเราเลือก center นะเราคลิก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรง center ผมจะเลือก center ให้ดูนะเพื่อนนะ นี่ นี่ อ่าอันนี้ล็อกนอก อันนี้ล็อกนอก ขอเป็นพิมพ์ไปเรื่อยๆนะเพื่อน โอเค รอบนอกเราได้แล้ว นี่คานแนวกลางนะเพื่อน คลิก enter หนึ่งครั้ง แล้วก็พิมพ์ J enter แล้วก็เลือก zero ถ้า bottom เราคลิก อ่า เราคลิกตรงกลาง เราคลิกมุมล่างมันจะขึ้นบน ถ้าคลิกเรา เราคลิก center อันนี้ zero นี่คือ center นะเพื่อน ไม่ใช่ zero นะ center ก็คือศูนย์กลางเขานั่นแหละ เลือก zero นี่เราเลือกกลางคาน เห็นไหม นี่ โอเค เสร็จแล้วนั่นเพื่อนสำหรับคาน ครับเสร็จแล้ว ทีนี้เราไป trim กันเพื่อน trim ก็พิมพ์ tr ตัด ตัด คลิกเส้น แล้วก็พิมพ์ tr ตัด หรือว่าเพื่อนที่คลิกเส้น กดตรงตะไคร้นี้ก็ได้ trim เหมือนกัน ตัด นี่เห็นไหม นะครับ คลิกเส้น ถ้ายังอยู่คำสั่งเพื่อนๆกดแป้นพิมพ์ต่อได้เลยนะเพื่อนไม่ต้อง ออกไม่ต้องอ่าคลิกคำสั่งใหม่นะ นี่ ตัดออกเพื่อความสวยงามนั่นเพื่อน อืมอืมเดี๋ยวคลิกนี่ นี่ อันนี้เป็นเวอร์ชั่น สองพันยี่สิบ เนาะ ถ้าเป็นเวอร์ชั่น สองพัน ต่ำๆกว่านี้ขึ้นไปนะเพื่อน มันต้องคลิกขวาด้วยนะ ผมลืมไม่ได้ตั้ง default ของเนี่ย บางครั้งก็งงๆอยู่โปรแกรม สองพันยี่สิบ นะครับ ไม่ได้ตั้งค่าเดิมจากโรงงานเขา ถ้าค่าเดิมจากโรงงานเขาเขาจะให้คลิกขวาคลิกซ้ายอะไรประมาณนี้นะเพื่อน นี่นี่นี่อ่าเหลือตรงนี้อีก โอ้โอพลาดไป ถ้าเรากดผิดพิมพ์ U นะเพื่อนเคาะเป็นพิมพ์ หมดยัง อ่า หมดแล้วนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะเพื่อน เสร็จแล้วเราไปใส่ อ่า ตัวเลขกำกับกันนะครับ ตัวเลขกำกับก็คือเพื่อนพิมพ์ T หรือว่าคลิกขวา เพื่อนคลิกขวา คลิกขวา คลิกขวา อ่า เดี๋ยวอยู่ที่ อยู่ที่อะไร เออ อยู่ที่ tool เหรอ นี่นะเพื่อนๆผมไม่ได้ทำการบ้าน ส่วนมากผมใช้คีย์ลัดนะ เทค เทค มันก็เลยจำไม่ได้ว่าอยู่ตรงไหนแล้วทีนี้ เอาเป็นผม <laughs> เอาเป็นว่าผมใช้คีย์ลัดต่อแล้วกัน เทค อยู่นี่เพื่อนๆนี่ <laughs> ล่างสุด นี่ multi text single text อ่า นะครับ อยู่เมนู draw นั่นเพื่อน แต่ผมถนัดพิมพ์ T นั่นเพื่อน นี่พิมพ์ T เข้าไปนะครับ มันก็จะมีตัวเลขยาว เราใช้ text ตัวนี้นะครับ ลากลงมา เอาสักประมาณนี้ คลิก enter แล้วก็ G B หนึ่ง เพื่อนๆคำว่า J B ก็ G B ก็คือ อ้าว ผมเขียนผิดนะ พิมพ์ผิดโทษที G B หนึ่ง G B ก็ย่อมาจาก ground beam นั่นเอง นั่นเพื่อน ไม่ได้อะไรมากมายนะครับ เพื่อนจะย่อสเกลหรือว่าเปลี่ยน เปลี่ยนค่าที่ property ก็ได้นั่นเพื่อน นี่ เหมาะสมไหม อ่ะ ใหญ่กว่าเดิมนิดนึง อ่ะ จี บี หนึ่ง เปลี่ยนสไตล์ไหม คลิกขวา property text มีกี่สไตล์ อ่า ปรากฏว่าเราไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรเพื่อน เราไม่ได้สร้าง text เราไม่ได้สร้าง text ไว้นั่นเพื่อน เดี๋ยวผมไป อ่า เดี๋ยวผมไปสร้างอันนี้ดีกว่า เพื่อนเพื่อนไปสร้าง text style ดีกว่า ไปที่ format นั่นเพื่อน เพราะตัวเลขนี้มันหนาไปนั่นเพื่อน มันจะดูไม่สวย ไปที่ text style เราไปสร้างใหม่เลยดีกว่า ไปที่เลือก new นั่นเพื่อนสร้าง text style อืม T H A I หนึ่ง แล้วกัน อันนี้คือชื่อ นั่นเพื่อนจำชื่อไว้ให้ดี คลิกโอเค พอเราได้ชื่อเสร็จเราคลิกตรงนี้แล้วก็เราไปเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เลือกผมจะเลือกเป็นไทย ไทย อังกฤษ นะครับไทยอังกฤษ ที่ผมเคยใช้นะ มันจะสวยนั่นเพื่อน นี่ตัวนี้ นะครับตัวนี้ ข้างบนนี้ไม่ค่อยครอบจักรวาลเท่าไหร่นั่นเพื่อน แต่ข้างล่างนี้ใช้ได้ ใช่ไหม ไม่ใช่มันต้อง eng โทษทีโทษที มันต้องไทยอังกฤษ ผมนี่ก็เบอร์นี้ตัวนี้นี่ตัวนี้อ่าตัวนี้เพื่อน ไทยอังกฤษหนึ่งคลิกโอเค คลิก apply ปิดไป เสร็จแล้วคลิกหนึ่งครั้งคลิกขวาแล้วเพื่อนๆจะพิมพ์ พี อาร์ นะครับ enter ไปที่ property เหมือนกัน มาที่สไตล์ตรงนี้เลือก นี่ตัวไทยที่เรา เตรียมไว้ตรงนี้ที่เราสร้างเมื่อกี้นี่ โอเคก็ได้ประมาณนี้นะเพื่อน มุฟขึ้นไปข้างบนนิดนึง นะครับ จี บี หนึ่ง ทีนี้ เราต้องไปตั้งค่ามันอยู่ที่ อ่า top top ก็คือบน T question mark สมมุติว่า top เราอยู่ที่บวก บวก ศูนย์จุดหกศูนย์ แล้วกันอ่า คานตัวนี้ top อยู่ที่บวก ศูนย์จุดหกศูนย์ ทีนี้มันก็ต้องมี เมื่อมี top มันก็ต้องมี bottom ใช่ไหมพี่ เออไม่เพื่อน โทษที bottom เราอยู่ที่ ศูนย์ ศูนย์ แล้วกัน คาน bottom เดี๋ยวนะ bottom เอาอยู่ที่บวก คานเรา ห้าสิบ บวก หนึ่งศูนย์ bottom พิมพ์ B O T ก็พอนั่นเพื่อน B O T boss ก็คือ bottom นั่นเอง หรือเพื่อนจะใส่ B เฉยๆก็ได้นะ ไม่ผิด อ่ะ ใส่ B เฉยๆก็ได้นะครับ ช่างส่วนใหญ่เขารู้นั่นเพื่อน บอสอยู่ที่บวก จุดหนึ่งศูนย์อ่า นะครับ ผมว่ามันใหญ่ไปมันเทอะทะ สักประมาณ อ่านี้ นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ จี บี หนึ่ง จี บี หนึ่ง จี บี หรือว่า ground beam นั่นเองนั่นเพื่อน คือการเขียน shop นั่นเพื่อนต้องใส่ข้อมูลให้ครบ นะ ไม่ว่าจะเป็น ใต้ล่างพ่อเวลาเราเขียน section เนี่ย เราตัด section ปุ๊บเนี่ย เขาต้องรู้ว่า ท้องคานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เพื่อที่จะเตรียมการขุดดินหรือว่าเทลีนอะไรก็แล้วแต่นะครับ รวมทั้งผู้ตรวจสอบเขาจะมาตรวจว่าเราทำตรงตามที่เรา เขียน shop ไหม เพราะว่าก่อนที่เราทำจะทำงานนะครับ งานที่เขามีมาตรฐานเนี่ย เราจะต้องส่ง shop ก่อนทำงานทุกครั้งนะครับ เสร็จแล้วเรามาที่นี่เลยฝั่งนี้นั่นเพื่อนฝั่งนี้เสร็จแล้ว หมุนตัวเลขนิดนึง อืม นี่ ให้มาเป็น อันนี้ จี บี หนึ่ง อันนี้เป็น จี บี สอง เท่ากันไหม ถ้าเอาสูงเท่ากันก็ จี บี สอง เอาเป็นว่าคานสูงเท่ากันแล้วกันนะครับ คาน ห้าสิบคูณห้าสิบ อะไรประมาณนี้นั่นเพื่อน อ่า ถ้าต่างกันก็เช็ค bottom เช็ค top top คานดีๆนั่นเพื่อน นี่ใส่เข้าไป นี่ นะครับ ตัวนี้ชั้นหนึ่งก็ยังเห็นอยู่ เราก็ใส่ number ให้เขาไปเป็นตัวนี้เป็น เสา ซี หนึ่ง ซี หนึ่ง ใส่ไปด้วยนั่นเพื่อน ซี หนึ่ง ใส่เราเสาเราตามไปถึงชั้นไหนเราก็ต้องใส่ นั่นเพื่อน แต่ footing มันไม่ตามมาแล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ชั้นบนนะครับ เราใส่เฉพาะชั้นฐานราก อืม นะครับ นี่จริงๆ footing ทำเป็นเส้นปะก็ได้มันเพื่อนนะ เพราะว่ามัน อยู่ข้างล่าง ทำเป็นเส้นปะก็ได้นะครับ นี่นั่นเพื่อนเสร็จแล้วทีนี้ พื้นระดับคานคอดินเนี่ยถ้าเป็นพื้น ถ้าเป็นพื้น on ground เนี่ย เราก็ยังไม่ใส่เบอร์พื้นก็ได้ แต่ถ้าเป็นพื้น on beam ก็คือพื้น on beam ก็คือเป็นอย่างนี้นั่นเพื่อนเหมือนที่ผมเคยบอกคลิปที่ผ่านมา เป็นอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่ detail พื้นไปด้วยเพราะมันอยู่ระดับเดียวกันนึกออกไหม นะครับ แต่ถ้าเป็นพื้น on ground ไม่ใช่ ถ้าพื้น on ground พื้น on ground มันต้องเป็น อย่างนี้ นี่มันจะแยกกับคาน นี่คือพื้น on ground เราก็ไม่ยังไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แต่ถ้าพื้น on beam เราก็ใส่ไปพร้อมแล้วก็ สัญลักษณ์ของพื้นเราก็ไปจะเราก็ไปสร้าง สร้างวงรีมาหนึ่งวงนั่นเพื่อน เล็กไปไหมเล็กไปขยายขึ้นมาพิมพ์ S C คลิกดึงขึ้นมานั้นเพื่อน นี่ แล้วก็พิมพ์ A T T ใส่เข้าไปหนึ่งตัวเลขอ้างอิงนั่นเพื่อนตัวนี้ใส่ center ความสูงจุดสองพอไหมคลิกดูก่อน นี่อ่ะ จัดไว้ให้เต็ม center โอเค ตัวเลขใหญ่ไปเปล่าใหญ่ไปก็เอาขึ้นมาใหม่ ประมาณนี้ แล้วพิมพ์ B นั่นเพื่อนสร้างบล็อกด้วยเพื่อนไปคลิกตรงนี้ก็ได้ นี่ สร้างบล็อก นี่บล็อก นี่ขึ้นมา หรือว่าเพื่อนจะพิมพ์ B enter ได้เหมือนกันนะครับ เลือก pick point เลือกตรงไหนก็ได้ แล้วก็ object ก็ครอบไป ก็ตั้งชื่อเป็น S หนึ่ง คลิกโอเค อ่า G S หนึ่ง เก้า slab นี่เก้า slab G S หนึ่ง เท่ากับ บวก อย่างพื้นนี่ไม่ต้อง ไม่ต้องบวกเอ่อไม่ต้องแจ้ง bottom ก็ได้นะเพื่อน เอาแต่ top ก็พอ บวก ศูนย์จุดหกศูนย์ อ่า ระดับเดียวกับหลังคา อี แอล นี่นะครับ แล้วก็ก๊อปไป ถ้าระดับเดียวกันนั่นเพื่อน นี่ เท่ากับพื้น on ตัวนี้จะเป็นพื้น on beam นั่นเพื่อน โอเค พอเราได้แค่ตรงนี้แล้วนั่นเพื่อน เราได้แค่นี้ก็คือรายละเอียดสมบูรณ์ไหมนั่นเพื่อน รายละเอียดเราสมบูรณ์ไหมต้องดูก่อนนะครับ โอเค พอสมบูรณ์แล้วเราไปสร้าง layer กันนะครับ สร้าง layer ก็คือ อ่า เรามีอะไรบ้าง อ่า grid line เราได้แล้วเราต่อไปเราไป beam B E A M beam สีอะไร สีขาวนี่แหละอะ continue ถูกต้อง เสา C U L คอลัมน์ เป็นสีน้ำเงิน คลิกโอเค เบอร์สเกลเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนั่นเพื่อน อ่าเบอร์ปากกายังไม่เปลี่ยนนะครับ เสร็จแล้ว text T E X T text เอาเป็น ขาวเหมือนกันนี่แหละ โอเค เสร็จแล้วเราไปเปลี่ยน วิธีเปลี่ยนอย่างนี้ก็ได้นะเพื่อน เพื่อนคลิกเลือกตรงนี้ สมมติเราเสาเลือกคอลัมน์เอาตัวนี้ปิดไป แล้วก็พิมพ์ L M A หรือ Match Proof ก๊อปเส้นก๊อปเส้นมาวาง เราก็จะได้เส้น layer ของเสานะครับ แล้วก็ beam เวลาเราแก้ก็จะได้ง่ายนั่นเพื่อน เวลาเราจะปิดอะไรเงี้ย หรือว่าจะล็อกก็แล้วแต่นั่นเพื่อนก็จะง่ายในการ ใช้งานครั้งครั้งต่อต่อไปนั่นเพื่อน สมมติเราจะ move อะไร เดี๋ยวนะ ครบหรือยัง เพื่อนๆคลิกดู คลิกขวาแล้วก็ select similar ตัวนี้ อ่ะ ตัวนี้ไม่ใช่ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เลือกดู อ้าว คือยังไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก อ้าว อ๋อ ใช่ อันนี้ อืม ใช่หรืออันนี้ ที่ไม่ใช่ อ้าวทำไมอันนี้ไม่ใช่กับเขาล่ะ อ๋อ โทษที อันนี้มันเป็น มันเป็นเส้นเดียวกับเส้นคู่นั่นเพื่อน มัน มันอ่านค่าไม่เหมือนเขา ตัวนี้ก็จะจับที่เมนตัวนี้ นี่ นะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์ เอ็ม แอล ใหม่ เอ็ม แอล เอ็ม แอล แล้วก็พิมพ์ J justification เลือก top นี่ นี่ ได้ละ layer เดียวกันหมดนะครับ ทีนี้ text เหลือ text เลือก select similar similar นี่ text ตัวนี้อันเดียวกัน ก็เลือกที่ text นี่เลือกไป on scale text เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ match group หรือว่า นี่เลือกอันเดียวแล้วก็เลือก text อีกครั้งหนึ่ง นี่นั่นเพื่อน อืม นี่ โอเค ได้หมดยัง ได้หมดแล้วนั่นเพื่อน โอเค ก็จะประมาณนี้นั่นเพื่อน การสร้างเป็นฐานรากนะครับ เสร็จแล้วเราก็สร้างป้ายไตเติ้ลให้เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็พอแค่นี้ก่อนนั่นเพื่อน เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาต่อการใส่ symbol ใส่ dimension เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเพื่อน เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ